มาเห็นได้ไกลครับ ดูที่ว่าทั้งสองเขาจะเห็นอะไรบ้างครับพี่น้อง เห็นอย่างแรกก็คือคนดูคืนนี้ครับ มากันเยอะ
โอ้ กล้องเต็มเลย
โอ้โห
บนท้องฟ้ามีกล้องด้วยปิ่นสินชัยเห็นหรือเปล่า
ท่านพี่
เป็นไงบ้างน้องพี่
ก็บอกว่าท่านพี่ขึ้นมาสูงมากเลยนะพี่ยะค่ะ ก็บอกมีความรู้สึกว่ามันร้อนๆน่ะ เหงื่อเต็มตัวหมดเลย
นี่จะให้ทำยังไงล่ะน้องหากแม้ว่าเจ้าเหนื่อย
รางวัลใครทางไอ้โหนรางวัลใครทางซ้ายด้วยเหรอ
เราจะไปยังไงท่านพี่อยู่บนเรือ
คนเดียวเลย
เอา
นี่ครับ
รอพี่
แล้วก็บอกพี่
อ้าวแล้วเรืออยู่กับใครอ่ะ
ตกไปเลย
นี่ครับ
อุ้ย แยกล่างได้ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ไปไม่ห่วงน้องเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร พี่ขี่โซ่ได้
อ๋อมีโซ่ขี่ได้อีก
ได้
น้องว่าท่านพี่เราจอดเรือลงพักผ่อนก่อนดีกว่าไหมลงพื้นธรณีก่อนดีกว่าน้องรู้สึกว่าเหนื่อยจังเลยตอนนี้
งงแงน่าดูน่ารักจังนะมึงอ่ะ
น้องอยากนอนอ่ะ
ได้เสพปิดสินชัยหากแม้ว่าน้องเหนื่อยเราก็จะพักพี่เนี่ยจะชักเรือลงข้างล่าง
ขอพระทัยไหมค่ะ
เราก็พักใต้ร่มไม้ใหญ่กัน ฟังคำปิ่นสินชัยพี่จะตามใจว่าตัวเจ้า
ทำได้เกล้า
พี่จะชักเรือลงเพียงชั่วครู่
โอ้
พี่จะชักเรือลง
สูงจังเลย
เพียงชั่วครู่ให้น้องพักอยู่เพียงชั่วคราว
น้องขอออกพระทัยพระเชษฐา น้องขอออกพระทัยพระเชษฐา ที่เมตตาข้าพระเจ้า ให้หายเหนื่อยหลังนอนนั่ง แล้วค่อยเดินทางหลังบรรเทา
แล้วชักเรือลงเพื่อน้องเรา
เห็นด้วยพี่ค่ะ
พักก่อนเธอเจ้าปิ่นสินชัย
จอดเรือลงก่อนดีกว่า
ไปเถอะน้องพี่
และแล้วทั้งสองก็ชักเรือลงครับ หวังจะ นอนพักผ่อนที่ใต้ร่มไม้
แล้วพักใต้ร่มไม้ใหญ่ปิ่นสินชัยเจ้าไม่ต้องห่วง ในป่านี้
โอ้
น้องไม่ต้องกลัวได้รับอันตรายเพราะว่าพี่ปิ่นแก้วจะคอยดูแลน้องปิ่นสินชัยอยู่ใกล้ๆหลับให้สบายพักผ่อนให้เต็มที่หากแม้ว่าเจ้าพร้อมเมื่อใดบอกพี่ปิ่นแก้วได้ที่จะรีบพาน้องไปเยี่ยมพระอัยกายกีโดยเร็ว
ขอพระทัยพี่ค่ะ นั่นน้องนอนก่อนนะท่านพี่
นอนเถอะปิ่นสินชัย
รู้สึกไม่ล้าร่างกายจังเลย
หลังจากที่ทั้งสองเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางครับก็ม้อยหลับอยู่ที่โคนต้นไม้ นางยักษ์พายกสินครับ เขาผ่านมาทางด้านนี้นะครับพี่น้อง ได้กินคราวของพวกมนุษย์เนี่ยครับ รางวัลทางด้านขวามือเลยครับของใครเล็กเปล่าโอ้
เอ้ย เอ็มโอ้โห
ไอ้โดรางวัลขวามือ
กันเยอะแยะเลย ว่านะ หนังท้องตึงหนังตาก็หยด
ตื่นก่อนดีกว่า
ที่ประจำเลยของไทยก็สิ ใต้ต้นไม้ต้นนี้เลยโอ้ หลับสบายมาก
ใครบ่นอะไรอ่ะ
จะเข้าไปแล้วนะ
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับ
โอ้ย ง่วงจะแย่แล้วเนี่ย
นอนพี่นอนดีกว่า
เห็นแล้วครับ
ผู้ชาย มองทางนี้ก็เลย อุ้ย ไอคนนั้นหน้าตาอัปลักษณ์เชียว มากันสองคน เฮ้ยไอ้นั่นน่ากลัว แต่คนนี้เนี่ยสิ เราเปล่าเปลี่ยวอยู่ด้วย อยากมีผัว คนนี้นี่แหละ อุ้มไปไว้ในถ้ำไปทำผัวซะเลย มาเขาควายดำมาทำหวีไม้หักให้ผีเสือที่จุกแตกโอ้
และแล้วนางยักษ์พายกสินก็ไล่เวทมนต์พระคาถา เป่าไปที่ร่างของปิ่นสินชัยครับแต่ ทำท่าจะยกไม่ไหวครับที่บ้านใหญ่กว่านี้ยังยกไหวเลยครับ ไปแล้วครับ นี่ครับ เหลือแต่ปิ่นแก้ว นอนที่เสาเลยครับเลย นี่ครับพอหาตื่นเลยครับ
เป็นสินชัย
มีแต่ที่ว่างเปล่า
เป็นสินชัย เป็นสินชัย ตายแล้ว น้องเป็นสินชัยหายไปไหน ทำไมไม่บอกพี่ หรือว่า น้องคิดต้องหลงทางแน่ๆเป็นสินชัย ไม่ได้แล้วปิ่นแก้ว เป็นสินชัยน่ะ ยังเป็นเด็กวัยรุ่น ยังดูแลตัวเองไม่ได้ ไม่ได้ต้องรีบออกตามหาปิ่นสินชัยให้เจอ นี่น้องปิ่นสินชัยไปไหนเล่า ไม่ บอกกล่าวให้พี่รู้ จะไปไหน ดูแล้วป่า ดงลึก อันตราย จะไปไหน พี่ใหญ่ไม่บอก พี่สักคำหรือเจ้าไป ชมพง จะลงป่า ทั้งผีหา เสือสิง จะรุมซ้ำเดี๋ยวรีบตามหาน้องชายไม้ ติดตามจวนคำแล้วน้องพี่ อยู่ที่ใด
ด้วยความเป็นห่วง
เป็นสินชัย
ตะโกนร้องเรียกหา จึงได้ออกติดตามนะครับ ส่วนทางด้านนางยักษ์พายกระสินนะครับ ได้ประคองร่างของปิ่น